มาดูกันว่าลุคใน เอ็ม วี Sunshine เนี่ยเราจะสีผมอะไร
Cause you're my sunshine, let's keep riding on the sun.
หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าแผ่นโฟมอันเนี้ยแปะไว้ทำไม ผมก็สงสัยเหมือนกันครับ แปะไว้ทำไมนะครับ
อ่า
Hello everybody, my name is Jackie.
พูดไทยไม่ได้แล้ว
Now can I speak Thai?
โอเค
Sunshine and I can be your sky.
Energy energy เดี๋ยว ก่อน
Love you only when you close to me, keeps me warm till the day I
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมกำลังจะไปย้อมผมนะครับทุกคน เพื่อที่จะถ่าย เอ็ม วี วันพรุ่งนี้ เอ็ม วี เพลง Sunshine นะครับทุกคน มาดูกันว่าลุคใน เอ็ม วี Sunshine เนี่ยเราจะสีผมอะไร อันนี้มาย้อมผมที่ร้าน Color Lab นะครับ วันนี้น่าทำสีบลอนด์เป็น feel แบบว่า จะได้ออกสีทองๆไง เพราะว่าแบบจะได้เข้ากับความแบบ Sunshine อะไรจากทาง Roland Pixel นะครับ วันนี้จะพามาดูกระบวนการวิธีการทำสีผมตั้งแต่เริ่มต้น เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องฟอกโคนด้วย แล้วสภาพผมวันนี้แบบค่อนข้างแบบใช้ได้
Cause you're my sunshine, let's keep riding on the sun. She takes over
นี่ก็คือสีเริ่มหลุด สภาพผมก็คือ คือมันผ่านมาหลายสีมากๆ เวลาเราทำสีเราก็ต้องทำทรีทเมนต์ด้วย เพราะว่าถ้าไม่ทำทรีทเมนต์ผมมันจะแห้งแล้วมันก็จะไม่ไหว
พอเราใช้สีเบอร์
พี สิบแปด นะครับ สีนี้บลอนด์อ่อนมากที่สุดประกายหมื่น Roland Pixel สีสดชัดจริง ตัวตนชัดเจน นี่คือ Hair Color Chart ที่ลูกค้าทุกคนนะครับ จะได้ดูก่อนที่จะย้อมสี
ก็บอกว่าวันนี้วันที่สิบห้าซึ่งเป็นวันสงกรานต์แต่ว่า
ใช่
โอ ที เอช เราก็ไม่หยุด
เราไม่หยุด
เราไม่หยุด
เราไม่หยุดสักนาที เรา work hard เรา play hard <laughs> เสร็จย้อมสีเสร็จปุ๊บเราจะไป fitting เสื้อผ้าสำหรับถ่ายพรุ่งนี้ มีหลายชุดมาก
มีซีนไหนที่รู้สึกว่าจะเป็นซีนที่กี้ชอบ
ชอบทุกซีนเลยอ่ะ ผู้กำกับคิดมาดี พรุ่งนี้ on location หกโมงเช้าครับ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าแผ่นโฟมอันเนี้ยแปะไว้ทำไม ผมก็สงสัยเหมือนกันครับ แปะไว้ทำไมนะครับ
เอ่อเพื่อไม่ให้น้ำยามันไหลไปโดนสิ่งที่เราไม่ต้องการให้ไปอะครับเรามันเป็นชั้นของใครของมัน
อืม
ถ้าเราไม่แปะไว้อะน้ำยามันจะระเบิดทาปลายได้ แล้วก็ช่วยเร่งความร้อนของการทำงานด้วย
รอฟอกผมประมาณ สี่สิบนาทีนะครับ ระหว่างนี้เราจะไป เดินเล่น ปกติเวลาย้อมผมทำอะไรกันเหรอครับ
หลับครับ
หลับอ่ะ อยากหลับเหมือนกัน
เคยย้อมผมเองไหมครับ
เคยครับ ผมใช้ตัว Color Refresh ของ Roland จำสีแดงวันนั้นได้ไหม สีแดงวันงาน Big Mountain อ่ะ อันนั้นคือผมก็สระเอง มันเป็นตัวแชมพูกับครีมของ Roland ตัว Color Refresh ก็คือแค่แบบแค่สระปุ๊บมันก็แบบปุ๊บเปลี่ยนสีเลย แต่ว่าต้องมีเบสผมที่สีอ่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าทำแล้วสีมันจะชัด ตอนนั้นก็คือแบบสีแบบแสบตามากตอนนั้นอะจริงๆอยากลองใช้
อืม เออ
Color Refresh อีกสักสีหนึ่งอุ้ยแต่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวแจ็คกี้ต้องไปถ่ายหนัง แล้วเดี๋ยวจะต้องตัดผมกับทำผมเข้ม หนังเรื่องแรกในชีวิต Hello everybody, my name is Jackie.
พูดไทยไม่ได้แล้ว
Not can I speak Thai?
โอเค
ใกล้ความจริงแล้ว Jackie on the plate เย้
รับทานอาหาร
นี่คือข้าวหน้าหมูตุ๋นก็คือจะมีหมูตุ๋นแล้วก็ข้าว
อืม
จะพูดทำไม <laughs> อืม
อืม
น้ำซุปหอมมาก เดี๋ยวจะสอนวิธีกินเกาเหลาให้ดูนะ ผมชอบตักข้าวลงไปใช่ไหม กินเป็นข้าวต้ม นี่นะครับ ข้าวหน้าหมูตุ๋นนะครับ ชิมละ อืม อืม อร่อยอ่ะ มันละลายในปากเลยอ่ะ ฟินมาก เฮ้ย กำลังหลับเลยกำลังสบาย ตอนนี้นะครับกำลังล้างผมครับ สงสัยไหมครับว่าทำไมต้องลงแชมพูม่วง เพราะว่าสีม่วงเนี่ยมันจะช่วยลดความเหลือง สีม่วงกับสีเหลืองเนี่ยมันเป็นสีตรงข้ามกัน จะลดความเหลืองลง ว้าว นี่คือสีแค่ฟอกผมอย่างเดียวนะเนี่ย ยังไม่ได้ลงสีเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะลงสี พี สิบแปด นะครับ
Sunshine and I can be your sky. Love you only when you close to me, keeps me warm till the day.
รอลงสีประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ่ายกันหมดเลย
ตื่นมาตอนเช้า นี่เป็นวันเสาร์หวังจะได้เจอเธอสักที เธอจะอยู่ไหน
สีผมนะทำให้ใบหน้าคุณแบบ
จะไกลแสนไกล ฉันไปหาเธอ
ของขึ้นได้
ฮัลโหลเธออยู่ไหน
อ๋อ อยู่เขาใหญ่
ไม่กี่นาทีจะรีบไปหา
คือความอินเตอร์
มองเมฆบนฟ้า สุขใจทุกครา คิดกับตัวเองว่าทำไม
หกโมงครึ่งนะคะ
ใช้เวลาทำทั้งหมดห้าชั่วโมง ยังไงทุกคนสีสวยไหม
อืม
ผมว่าสีนี้เหมาะกับเพลง Sunshine มาก พร้อมรบ แล้วเราไปเจอกันที่ fitting ต่อเลย แล้วเจอกัน ถึงแล้ว นี่ครับก็คือห้องของสไตลิสต์ชื่อดังของประเทศไทย ดูกันว่าจะมีเสื้อผ้าอะไรบ้าง ดูเลย
Cause you're my sunshine, let's keep
ตัวอันนี้ออกอยากได้แบบเท่ๆเลย ต้องไม่ธรรมดา
She takes over me, she takes over me, keeps me warm.
สีฟ้าถูกจริตมาก
You're my sunshine and I can be your sky. Love you overly.
ยากไหมคะพี่ก๊อฟการทำชุดให้ เอ็ม วี เพลงของแจ็คกี้
ไม่ยากครับแต่แค่รู้สึกเปลี่ยนแนวนิดนึง
แล้วปกติเขาจะได้แบบแนวแบบเท่ๆเนาะ
ใช่
คิดถึงเธอทั้งวันโอ้คิดถึงเธอทั้งคืน ถึงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันสัก
ทั้งหมดทุกลุคนี้ใช้เวลา process เท่าไหร่
ก่อนจะกินมาแป๊บนึง ไปอยู่น่าจะประมาณแบบสามสี่วันนะรวมหาผ้าอะไรแล้วตอนใหม่เหมือนกว่าถ้าหากลัวไม่เหมือน
แนวค่อนข้างเปลี่ยนไปจากแจ็คกี้แบบปกติแล้วกี้จะแบบเท่ๆอะไรอย่างงี้
ใช่
นี่แบบน่ารักเป็นหนุ่มน่ารัก
และไม่เคยทำสีสีด้วย
เออ
ตั้งแต่ทำกับแจ็คกี้มาก่อนหน้านี้
ใช่เหรอ
ใช่มีครั้งนี้สีสี
ปกติขาวดำ ตื่นเต้นมาก ครั้งแรกไง เอ็ม วี ตัวเอง จัดการเองทุกอย่าง ดูแลคอนเซปต์เองอะไรเงี้ย รอดูนะทุกคน จะตั้งใจทำให้เต็มที่ ทำมันออกมาให้ดี
ใช่
ฝากฟังด้วยนะครับ เพลง Sunshine นะฮะ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันครับ
ครับขอบคุณครับมีคนได้กลับบ้านแล้ว
เย้ฝันดีทุกคน เจอกัน บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีห้าครึ่งกำลังไปกอง ซึ่งกองอยู่ห่างจากบ้านผมมากๆ วันนี้เราจะไปถ่ายกันที่บ้านน้ำเคียงดินนะทุกคน เจอกันที่กองฮะ ไปนอนละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ได้นอนไปกี่ชั่วโมง
น่าจะหนึ่งชั่วโมง ขึ้นไปอยู่บนเตียงอะตั้งแต่เที่ยงคืนอะ จะหลับแล้วจะหลับจะหลับจะหลับลืมอะไรปะวะแต่ว่าลืมอะไรปะวะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะลืมอะไรไหม
ไม่ลืม ไม่ลืมแล้วจริงๆกีตาร์เอ้าเฮ้ยกีตาร์อยู่ไหน นี่นะครับก็คือกีตาร์ Fender นะครับ รุ่น Corey Wong นะครับผมสปอนเซอร์มาจาก ทาง Music Concept นะครับ
Cause you're my sunshine, let's keep riding on the sun. She takes over me, she takes over me, keeps me warm, get through the night. You're my sunshine and I can be your sky. Love you overly when you're close to me, keeps me warm till the day I die.
ซีนแรกเลยมั้งแต่ว่าตื่นมาตอนเช้า
เออ
เช้าเลยเช้าจริง
สมจริงเลย
สมจริง
สมจริง
ตื่นมาตอนเช้า นี่เป็นวันเสาร์หวังจะได้เจอเธอ
วันนี้นะครับอยู่ในช่วง Jackie on the plate ทางกองของเราก็คือข้าวกะเพราหมูสับไข่เจียวใส่เต้าหู้ทำไม
อร่อย
แล้วเธออยู่ไหน
Let's go.
ไม่กี่นาทีจะรีบไปหามองเมฆบนฟ้าสุขใจทุกครั้ง
หวานเจี๊ยบชอบมากเลย
Cause you're my sunshine, let's keep riding on the sun. Cause you're my sunshine, let's keep riding on the sun. She takes over me, she takes over me, keeps me warm, get through the night.
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
อะไรครับ
หน้าอบอุ่นเป็นไงนะสู่ final
ทำอย่างเงี้ยแหละ
อันหน้ากวนๆอ่ะ
ใช่ไหม
โอเคนะมีจังหวะ
คุณชอบแบบ high speed หรือว่าชอบแบบธรรมดามากกว่า
อันนี้คือท่อนไหนครับ
ตื่นมาตอนเช้า ออกไปส่องหน้าต่าง เจอ ผู้คนกำลังวิ่งอยู่หน้าบ้าน Energy Energy
บิวเหรอ
ดูก่อนหกเจ็ดซีนแรกเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ทุกคน slow life
แล้วเราจะไปเล่นกันเมื่อไหร่
แล้ว แล้วจะไปเล่นกันเนี่ย ซีนที่แปดซีนที่เก้าเฮ้ย เร็วเหลือห้าทีเหลือห้าทีเร็ว
แจ็คกี้บุก
ไปกลับ ตื่นมาตอนเช้า นี่เป็นวันเสาร์หวังจะได้เจอเธอสักที ไม่กี่นาที
ว้า ผ่าน
จะกูดิจิตอลซูมเข้าไป เนี่ยมันใช้ถึงคำว่าทีเดี๋ยวมันจะสอดเนื่องจากนี้คือมึงอ่ะหันหน้าเข้าไป ไอ้น้องไอ
เธอจะอยู่ไหนจะไกลแสนไกลฉันไปหาเธอได้ทุกที่
ผ่าน
ย้ายจ้ะ ผ่านแล้ว
มัน perfect เลยใช่ไหม
มัน perfect เลย
ยอด เราจะได้ถ่ายกับ นางเอกแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะ ชื่อมอลลี่โกรฟส์นะคะ ชื่อมอลลี่ค่ะ ใช่
ที่พี่แจ็คกี้ติดต่อไปเป็นนางเอก เอ็ม วี รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
เฮ้ยรู้จักพี่แจ็คกี้มาก่อนไหม
ก็ติดตามมานานแล้วค่ะ ก็ ก็เลยรู้สึกแบบดีใจมากเลยค่ะ ที่เขาติดต่อมาค่ะ เขาร้องเพลงเก่งมาก
แล้วมึงคือเยอะ
ไปจริงมั้ง
ไปจริง ปีน and action โอเค ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไปเลยเออเออเออ ถามถามกัน อร่อยเหรอ โอเคมาผ่านเลยผ่านเลยดีมากเลยผ่านเลย
เบาหวานขึ้นแน่
เป็นไงบ้างคะซีนแรก
มัน
ชิวๆ
ชิลมากเลยค่ะ อยากชิมอ่ะแบบเขาชิมไปแล้ว
ทำไมเขาไม่แกล้งแบบป้อนเราบ้าง
เขาอยากกิน
มีการเตรียมตัวอะไรมาบ้าง เอ็ม วี ตัวแรกของ
อ๋อ ก็ทำใจค่ะ ทำใจอย่างเดียวค่ะ
กี้ทำใจ แล้วเข้าคู่กับน้องซีนแรกเป็นไงบ้าง
ๆซีนแรกเก่งๆนิดหน่อยเขินๆเออผมเขินผมขี้เขินขี้อาย
เขิน ไม่ค่อยได้เข้าใกล้ผู้หญิง
จริง
Cause you're my sunshine, let's keep riding on the sun.
เอ็ม วี Sunshine
ภูมิใจปะ
ฮะ
ภูมิใจปะ
ใจดิ ภูมิใจมากเลยเนี่ย
ไปเถอะ เร็วกว่านี้ ไม่ทันแล้วอ่ะ เก่งมากนะทุกคน
โอเค ขอบคุณมากครับ สั้นๆน่ารัก
โอ้ เลิศ โคเรียโคใจมาก ดีเพลงนี้มันแต่งมา สำหรับแบบคนแบบคลั่งรักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเคยรู้สึกไหมว่าแบบเอ๊ะทำไมบางทีเราอยากไปหา คนคนหนึ่งคนที่แบบเราแบบรักคนที่เราชอบมากๆแบบฉันก็เลยแบบ อยากจะไปหาเธออยากเจอเธอทุกวันอะไรอย่างงี้คุณเป็นเหมือน sunshine ของฉันส่วนฉันแบบเออฉันจะเป็น your sky อะไรเงี้ย บ้า
เห็นหน้าเซตถ่ายซีนไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างพอได้เห็นแบบภาพจริง
เข้ามาในเซตคิดว่าแบบเข้ามาเมืองนอกเพราะว่าเซตสวยมากเลยแล้วก็อากาศร้อนเหมือน
อืม ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ถ่ายไปก็สนุกดีค่ะภาพออกมาสวยมากเลยรอชมกันนะคะ
ปัดตก เปิด อ่ะแจ็คกี้ทิ้งลงไป ขึ้นมาหน้า
แค่เธอทุกวันขอเธอทุกวันจะได้ไหม ขอเธอได้ไหม แค่ขอเธอได้ไหม Sunshine and I can be your sky. Love you only when you're close to me, keeps me warm till the day I die.